สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีก เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้อีกแล้วนะครับผม ก็คือว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับระบบป้องกันระยะประชิดหรือว่า CIWS นะครับ หรือว่า Close In Weapon System ที่กำลังมีแผนจะพัฒนาสำหรับติดตั้งบนเรือรบของกองทัพเกาหลีใต้ ก็คือเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2020 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้กล่าวว่าระบบป้องกันระยะประชิด CIWS 2 นะครับ ซึ่งมีกำหนดที่จะพัฒนาระหว่างปี 2021 ถึง 2030 เป็นวงเงินราว 289 ล้านเหรียญ โดยระบบป้องกันระยะประชิด CIWS 2 จะมีคุณสมบัติติดตั้งปืนใหญ่กลลำกล้องหมุนแกตลิงขนาด 30 มิลลิเมตร และก็มีระบบ AESA เรดาร์แบบใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งระบบ AESA แล้วก็เรดาร์เนี่ยจะถูกออกแบบแล้วก็สร้างในเกาหลีใต้เลย ส่วนปืนใหญ่กลลำกล้องหมุน 30 มิลลิเมตร Gatling gun ที่จะนำมาใช้ไม่น่าจะเป็นของที่พัฒนาในเกาหลีใต้ แต่อาจจะเป็นการนำเข้านะครับสำหรับเจ้าปืนใหญ่กล ระบบอาวุธน่าจะเป็นปืนใหญ่กล 7 ลำกล้องหมุน GAU-8 ขนาด 30 มิลลิเมตร ซึ่งน่าจะผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ใช้กับระบบป้องกันระยะประชิด Goalkeeper CIWS ของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีการประจำการในกองทัพเรือของเกาหลีใต้อยู่แล้ว เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้กล่าวถึงเหตุผลนี้ว่าการพัฒนาและก็การทดสอบระบบอาวุธปืนแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจะใช้ระยะเวลายาวนานมากเกินไป โดยทางผู้ผลิตกระสุนรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ได้ทำการผลิตกระสุนเจาะเกราะอาวุธปล่อยนำวิถีทิ้งเปลือกแบบ MPDS ขนาด 30 มิลลิเมตรแบบ K164/K165 ที่สามารถใช้กับปืนใหญ่กล GAU-8 ได้นะครับ ซึ่งเกาหลีใต้กำลังมีแผนที่จะผลิตกระสุนแบบดังกล่าว ภายในประเทศผ่านการถ่ายทอดวิทยาการจากบริษัทของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยระบบ CIWS 2 คาดว่าจะถูกนำมาติดตั้งกับเรือหลายลำของกองทัพเกาหลีใต้ รวมถึงเรือในอนาคต เช่น เรือฟริเกตชั้น FFX 3 เรือพิฆาตชั้น KDDX และเรืออู่ยกพลขึ้นบกจู่โจมขนาดใหญ่ชั้น LPX 2 นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับว่าทางเกาหลีใต้ก็กำลังพัฒนาระบบป้องกันระยะประชิดที่ติดตั้งปืนใหญ่กลแบบแกตลิง 30 มิลลิเมตรเพื่อใช้ในการติดตั้งบนเรือรบของตัวเอง หากถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ